อันนี้ก็เป็นอีก อันนี้น้องเขาขาย2 ชิ้นมัน250 12 กรัมนะคะ อันนี้คือชั่งไว้แล้วหมดทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้เป็นร้านที่ซื้อร้านแรกๆเลยนะคะทุกคน ที่ทำอย่างนี้เพราะว่าอยากรู้ว่าถ้าเราไปหลอมขายจริงๆแล้วนั้น ราคามันจะได้ประมาณเท่าไหร่ เราลงทุนทั้งหมดเนี้ย อย่างสมมุติว่าจะส่งหลอมขายเนี้ยนะคะ เราก็เอาถุงนี้เก็บไว้ใช่ไหม แล้วก็ดูว่าต้นทุนเราเท่าไหร่ ไปหลอมขายจริงๆมันได้ราคาเท่าไหร่กันแน่นะคะทุกคน อันนี้แค่ทดลองลองทำดูนะ ยังไม่เห็นผลนะคะ ถ้าเห็นผลยังไงเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ฟังนะคะ ร้านเนี้ยน้องเขาน่ารักนะ แต่ว่าแอดมินจะไม่บอกชื่อร้านนะคะ เพราะว่าแอดมินอยากรีวิวแบบจริงใจนะคะ ก็คือจะบอกทุกอย่างเลยนะ ที่ตัวเองรู้ ซึ่งไม่ได้เป็นคนมีความรู้นะ แต่อยากลองสะสมก็ศึกษาอยากรู้อะไรก็เสิร์ชหาข้อมูลนะคะ ก็อยากมาแชร์แล้วก็อยากมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ อันนี้ตัดสินใจซื้อเพราะว่ามันไม่ได้สวยมากนะคะ แล้วคือณตอนนั้นเขาก็ขายราคานี้ก็ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงก็คิดว่าน่าจะเก็บได้นะคะ ก็ซื้อมานะ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นความสวยงามสักเท่าไหร่นะ แล้วร้านนี้น้องเขาก็น่ารักนะคะ เขาก็แถมอันนี้เป็นแหวนนะคะ แหวนแล้วก็หัวเป็นมุกค่ะ <coughs> มุกไม่แน่ใจว่ามุกแท้หรือว่ามุกไม่แท้นะคะ ก็แกะไว้ก่อน เพราะว่าจะลองขายนะคะ ก็เป็นเงินทดสอบด้วยกรดเบื้องต้นแล้วนะคะ ว่าเป็นเงินนะ มีโอกาสจะมาทดสอบให้ทุกคนดูนะคะ ถ้ายังไงก็กดติดตามไว้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ